สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับพี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ JJ มอนะครับกรุงเทพมหานครนะครับหรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับสั่งออนไลน์ได้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับตอนนี้นะครับสินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับมั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดที่พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใครขอบพระคุณครับ แหวนชูเพชร ประดับด้วยเพชรเกสรเม็ดยอด 1 เม็ด 0.50 กะรัตเพชรเกสรโดยรอบ 16 เม็ด 0.28 กะรัตเพชรรวม 0.78 กะรัตตัวเรือนทองคำ 75% ไซส์แหวน 51.5 หนักรวม 3.15 กรัมราคา 33,700 บาทครับ วงนี้เป็นแหวนชูเพชรนะครับเม็ดยอดนะครับเม็ดนี้นะครับไซส์50 ตังค์นะครับเล่นไฟดีนะครับสวยงามนะครับหน้าเพชรสวยนะครับ น้ำเพชรนะครับอยู่ที่ช่วงประมาณ95นะครับ แต่ว่าหน้าเพชรสวยนะครับเป็นประกายเล่นไฟดีนะครับ และราคานะครับวงนี้ราคาถูกนะครับ 33,700 บาทเท่านั้นนะครับราคา 30,000 กว่าๆนะครับถ้าไปซื้อเพชรแย่นะครับพี่จะได้เพชรเม็ดละ50 ตังค์ในราคานี้นะครับแต่ราคา 30,000 กว่าบาทนะครับที่นี่ให้ทั้งวงนะครับ ค่าตัวเรือนนะครับ 3.15 กรัมนะครับค่าทองคำนะครับ 8,000 แล้วนะครับที่เหลือเป็นค่าเพชรนะครับถือว่าถูกมากนะครับ ก้นเพชรสวยนะครับไม่บิ่นไม่แตกหักไม่เสียหายนะครับ สวยงามดีนะครับไม่มีตรงไหนเสียหายนะครับก้านแหวนไม่ใหญ่นะครับเพิ่มไซส์ไม่แพงนะครับวงนี้มากับไซส์ 51.5 นะครับสามารถเพิ่มไซส์แหวนได้ตามปกตินะครับ อย่าลองสวมใส่นะครับ วงนี้นะครับเป็นทรงคลาสสิกนะครับใส่ได้ทุกโอกาสนะครับให้เป็นของขวัญนะครับหรือว่าใส่เที่ยวใส่ทำงานในวันสบายๆได้นะครับหรือว่าสามารถนะครับใช้เป็นแหวนหมั้นได้สบายๆนะครับเพราะเม็ดยอดให้มาเม็ดใหญ่นะครับ ก้านแหวนสวมใส่สบายนะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านนะครับช่วยยันว่าเป็นงานเพชรแท้นะครับงานตัวเดินทองคำนะครับพร้อมเงื่อนไขการซื้อขายรับแลกเปลี่ยนคืนนะครับใช้งานเบื่อแล้วนะครับต้องการขายคืนเปลี่ยนชิ้นใหม่ได้หมดนะครับขอให้ตรงตามเงื่อนไขนะครับ ราคาย้ำอีกรอบนะครับ 33,700 บาทเท่านั้นนะครับเม็ดยอด50 ตังค์นะครับเพชรล้อมนะครับ16 เม็ดนะครับ 0.28 กะรัตนะครับ สวยงามเล่นไฟดีหมดนะครับ ถ้าซื้อเพชรแย่นะครับ50 ตังค์นะครับ 30,000 กว่าบาทแล้วนะครับที่นี่ได้ทั้งวงนะครับ สามารถมัดจำติดจองได้นะครับมัดจำวันนี้เพียงเล็กน้อยนะครับจ่ายครบอีกทีเดือนหน้าเดือนครึ่งได้หมดไม่มีปัญหานะครับสามารถรับสินค้าได้ที่ JJ Mall นะครับเฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดนะครับสั่งออนไลน์ได้นะครับสินค้าทุกชิ้นนะครับมีวงเงินรับประกันจัดส่งหมดนะครับถึงมือแน่นอน 100% ครับ สามารถชุบล้างทำใหม่ได้หมดนะครับ ชุบไว้โกได้นะครับ ชุบจิเลอร์โกได้หมดนะครับ แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ หากพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับแหวนเพชรคุ้มๆวงนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ